อีก14 กิโลเลี้ยวซ้าย บ้านหนองไฮบ้านหนองทุ่ม
36 กิโลจากบ้านมา
มันไปช้าตรงสี่แยก ธนาคารใช่ไหมรถเยอะ ตรงนั้นน่ะ ถึงเหรอ
เกือบถึงอ่ะ
มีเสาไฟเยอะแล้ว นี้บ้านโศกรัง โคกเปิ้งนี่เราก็มาไม่ใช่เหรอ
อืม สีชมพูเราเคยผ่าน ไปบ้านไอ้ลูกน้องฉันที่บ้านสุดท้ายของหมู่บ้านนะ
ใช่ โอ้นี่ป่าสักยาวเลยนะ แถวยาวเลย มอไซค์ซ้ายมือ อะไรทางแคบแคบ ตรงนี้ปลูกสักตลอดสายเลย บ้านโนนอุดม เราก็มาเยี่ยมบ้านเด็กน้อยไกลอยู่นะ เลยสีชมพูไปอีกไม่ใช่เหรอที่เราไปเยี่ยมนะ
เลย